มีตัวใดเนาะ เอาละ ในเวลาแล้วแป้งลูกขอจากแม่ตะเคียนว่าสิเป็นตัวใดอ้าวจับตัวแรกขึ้นมานะครับ อ่านะครับ เลขเก้านะครับเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันกับช่องช่างนุบาเบอร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับจะได้พาท่านผู้ชมมาติดตามนะครับแนวทางของแม่ตะเคียนนะครับ ว่าสิมีตัวใดนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้ก็จะเอาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน มาชมกันเลยครับ นะครับ นะครับวันนี้ก็จะได้พาเนาะท่านผู้ชมทุกท่านมาจุด ธูปขอแม่ตะเคียนก่อนนะครับ ว่างวดนี้นะครับว่าสิมีตัวใดแน่เนาะ นี่ ขอแม่ตะเคียน สาทั้งสามตัวสองตัวฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ช่างนุบาเบอร์ก็มีน้ำแดงเนาะมาถวายแม่ แม่ตะเคียนทองเนาะผู้เพิ่นเรื่องลือนะครับเนาะ เด่นทาง โชคลาภเนาะเลขหวยนี่แม่ตะเคียนทอง อ่ะมื้อนี้ก็ได้เอาน้ำแดงเนาะก่อนอื่นก็เอาขออนุญาต เอาน้ำแดงเนาะไปตั้งถวายแม่ตะเคียนทองก่อน สาธุเด้อมื้อนี้ลูกช่องช่างบาเบอร์ได้ เอาน้ำแดงน้อมถวายแม่ตะเคียนทองนะครับขอแม่ตะเคียนทอง อ่าได้โปรดเมตตาเนาะ มื้อนี้สิมา จุดธูปแล้วก็ ขอ อ่าเลขปิงปองกับแม่ตะเคียนนะครับเนาะ สาธุเด้อมื้อนี้ทั้งสามตัวสองตัวเด้อแม่เด้อมื้อนี้ เดี๋ยวไปฝากท่านผู้ชมพร้อมมื้อนี้ อ่านะครับหลังจากแล้วเนาะ หลังจากแล้วก็ สิได้จุดธูปเนาะมื้อนี้ช่างนุนะก็มีธูปมาเองเนาะครับเนาะ มีธูปมาเองพร้อมจุดขออนุญาตแม่ตะเคียนก่อนนะครับเนาะ อืม โอ้อันนี้ จุดนะครับเนาะมื้อนี้ก็ลมเนาะมื้อนี้ก็ ซึ่งมีลมแน่เนาะเพราะว่าสิเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเนาะ อ่านะครับเนาะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพสเนหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ มื้อนี้ ลูก ช่องช่างนุบาเบอร์สิได้ขออนุญาตปาดคำแม่ตะเคียนทองมื้อนี้สิได้มาขอแนวทางขอโชคขอลาภ ทั้งเลขสามตัวสองตัวนะครับ ขอฝากมา ท่านผู้ชมทุกท่านขอมาแม่ตะเคียนทองได้โปรดเมตตาด้วยเถินสาธุ อ่ะนะครับผมหลังจาก จุดธูปแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับเนาะก็สิได้ จับลูกปิงปองซึ่งมื้อนี้นะครับ สิได้พา น้องโฟมดนะครับเนาะ น้องโฟมด นะครับสิได้มาเอาโชคเอาลาภ ยก ลูกปิงปองแทนสังนุนะครับ อาบัดนี้นะครับจะได้ให้น้องโฟมดเนาะจับลูกปิงปองมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเพื่อเป็นแนวทาง อันดับแรกนะครับจะได้ให้น้องโฟมดเนาะจับสามตัวบนเนาะบัดนี้เนาะน้องโฟมดให้จับสามตัวบนเนาะขอจากแม่ตะเคียนว่าจะเป็นตัวใดอ้าวจับตัวแรกขึ้นมานะครับ อ่านะครับ เลขเก้านะครับเนาะ เลขเก้าตัวแรกเนาะเลขเก้า นี่นะครับอ้าวบัดนี้นะครับเนาะตัวที่สอง อ้าวตัวที่สอง ตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งตัวที่สองอ้าวบัดนี้ตัวที่สามนะครับเนาะ ตัวที่สามเนาะจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ อ่าขอแม่ตะเคียน เลข ห้านะครับเนาะสามตัวบนนะครับกับผ่านไปเนาะบัดนี้จะได้ให้น้องโฟมดนะครับเนาะขอแม่ตะเคียนทองนะครับสองตัวล่างสิเป็นตัวใดเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเนาะว่าสิมีตัวใดอ้าวบัดนี้นะครับจับตัวแรกนะครับสองตัวล่างอ่าตัวแรกนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอ้าวตัวแรกเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ บัดนี้ตัวที่สองเด้อแม่ อ่าตัวใดก็ให้ออกมา ก็คือเลข หก นะครับ ก็ผ่านไปเนาะแนวทาง จากน้องโฟร์โมสเนาะขอแม่ตะเคียนทองเนาะขออนุญาตแม่ตะเคียนทองจับลูกปิงปองมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อากระผ่านไปนะครับเนาะผ่านไปสำหรับน้องโฟร์โมสเมื่อสักครู่นี้นะครับจับลูกปิงปองเรียบร้อยแล้วบัดนี้นะครับจะได้บูชาเนาะบูชาธูป จากแม่ตะเคียนทองเนาะบูชา หาเลขธูปจากแม่ ตะเคียนทองเด้อแม่งวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนนี้สิเป็นตัวใดเนาะบัดนี้จะได้จุดธูปขอแม่ตะเคียนทองเนาะขอแนวทางฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ว่าสิเป็นตัวใดเนาะมื้อนี้ก็ หามีหลากหลายนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมได้เลือกได้ชมเนาะว่ามักตัวใดถึกอกถึกใจบ่นะครับผู้ใดมักก็ตามผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะครับเนาะ สำหรับนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ วันนี้ก็สิได้ขออนุญาตเนาะครับเนาะขออนุญาตจุดธูป อ่า จุดธูปฝากท่านผู้ชมทุกท่านแนวทาง ขอแม่ตะเคียนทองเนาะงวดประจำวันที่หนึ่งนี้ตัวใดสิมาเนาะ ก็ขอ ให้แม่ตะเคียนทองดลจิตดลใจออก มาเป็นตัวเลข ให้เขาให้ปังให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนนะครับ อืม จุดยากเพราะว่าล่มแน่เนาะครับเนาะมือนี้เนาะขออนุญาต อันนี้มากันไว้น้ำแน่เนาะ จักหน้อย ลมลมแห้งนะครับเนาะตัวนี้ก็คือสีได้แน่ละละ แต่ขยันเพื่อความชั่วเนาะจุดเพิ่มอีก โอ้ จุดเพิ่มนะครับเนาะ อ่านะครับหลังจากติดแล้วนะครับเนาะ จะได้เอาธูปตั้งไว้ นี่ตั้งไว้ข้างล่างนี่ละเนาะจังเบิ่งกันง่ายๆนะครับเนาะแม่ตะเคียนนี่เด้อ ลูกเอาธูปตั้งไว้นี่เด้อแม่ตะเคียนตัวใดสิออก อ่างวดประจำวันที่หนึ่งนี่ก็ขอให้ดลจิตดลใจออกมาเป็นตัวเลขในธูปนี่ละ เพื่อเป็นแนวทางฝากท่านผู้ชมทุกท่าน นะครับ อ่าหลังจากจุดธูปไปแล้วนะครับผมในระหว่างรอเนาะในระหว่างรอเลขธูปนี่ก็จะได้พาท่านผู้ชมเนาะไปชมเนาะ ของแม่ตะเคียนเพิ่นอยู่เนาะของแม่ตะเคียนทอง อ่าหม่องแม่อยู่นะครับเนาะว่าเป็นแนวใดแน่ตัวนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับเนาะหันมากราบมาไหว้ ก็คืออยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะจุดกราบไหว้จุดรวมทำบุญทุกอย่างนะครับผู้ใดที่มาแล้วนะครับนี่ก็เป็นของที่เข้ามาอ่า ได้โชคได้ลาภแล้วเนาะเพิ่นก็เอามาแก้บนบนอ่าให้แม่ตะเคียนซื้อชุดงามๆถวายนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าแนวว่างสันว่างแป้งกระจกเนาะนี่ก็คือต้นแม่ตะเคียนเนาะที่เพิ่นได้นำขึ้นมาจากน้ำนะครับเนาะเพิ่นก็มีสองต้นใหญ่นะครับ ก็สิพาท่านผู้ชมย่างชมก่อนเนาะก่อนก่อนสิพาท่านผู้ชมลูบแป้ง ขอแม่ตะเคียนทอง นี่ก็มีตู้เสื้อผ้าตู้เครื่องประดับนะครับ หลากหลาย สำหรับคนที่มาขอโชคขอลาภแล้ว เพิ่นได้นำแม่ตะเคียนทองนะครับก็ได้มีของมาแก้บนนะครับเนาะ นี่นะครับก็คือ บรรยากาศของ ที่อยู่ของแม่ตะเคียนนะครับบัดนี้เนาะสิได้หาเอาหม่องใดเนาะครับเนาะ เอาเบอร์นี้ ช่างนุบาร์เบอร์มีนี่มาพร้อมมีแป้งนะครับมีแป้งมาพร้อม แป้งมาอาสิมาขอ โชคขอลาภขอลูกอ่า แป้งแม่ตะเคียน งวดนี้นะครับงวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับว่าสิเป็นตัวใดนะครับเอาแนวทางไปฝากท่านผู้ชม ก็จะได้ขออนุญาตบาดคำเด้อแม่ อ่า เอาแป้งมาทา รูป ว่าสิมีตัวใดเนาะ เอาละ ในเวลาแล้วแป้งรูป เด้อครับท่านผู้ชมทุกท่านเบิ่งนำกันเห็นกันบ่เนาะ ตัวใด อ่า ถ้า ตรงนี้บ่ค่อยชัดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหาหม่องใหม่เนาะหม่องนี้เพิ่นพากัน หารูปลายแล้วเนาะเดี๋ยวหาสร้างโนสิ แนมเบิ่งก่อนตัวใดเนาะหม่องใด นี่ละหม่องนี้ละแม่ว่า อ่า เอาเด้อนะครับเนาะ มาเบิ่งเด้อครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะครับเนาะเอากล้องเขาเข้าไปใกล้ๆเบิ่งเข้าไปใกล้ๆบริเวณนี้เบิ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดนะครับเนาะ แล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภเนาะแล้วแต่โชคแล้วแต่ลาภ ของแต่ละคนเด้อนะครับเนาะ อ่าช่างนูได้รูปแป้งมาฝากแล้วนะครับเนาะแต่ที่ว่าช่างนูเห็นนี่ก็จะเป็น จะมีนะครับเนาะสิจะมีเลขสี่แน่นะครับเลข อ่าสองแน่นะครับเนาะตามที่มองเห็นเนาะ ก็แล้วแต่สิพิจารณากันเอานะครับเนาะท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวใดก็ แล้วแต่โชคนะครับแต่ลาภอ่าหลังจากรูปแล้วนะครับเนาะสิได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปก่อนนะครับเนาะ ว่าสิมีตัวใดตัวแรกเพิ่นสิแล้วแล้วบ่เนาะนะครับเนาะแล้วสิพา ท่านผู้ชมย่างอ้อมไปทางเก่านี่ละเพราะว่าทางพุ่น คนเพิ่นก็มากราบไหว้แม่ตะเคียนเนาะครับเนาะขอโชคขอลาภ หลั่งไหลกันเข้ามาตลอดนะครับเนาะอ่านะครับ อ่ามาลุ้นนะครับเนาะมาลุ้นเลขธูปแม่ตะเคียนทองนะครับ ว่าเพิ่นจะให้ โชคงวดประจำวันที่หนึ่งนี้เป็นตัวใดนะครับเนาะ หลังจากพาท่านผู้ชมอ่าเบิ่งล้อมรอบแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับก็มาเบิ่งเลขธูปเนาะที่ว่าจุดไว้นะครับเนาะเมื่อสักครู่นี้ ก็ไหม้เบิดแล้วเนาะครับเนาะไหม้ทั้งสามตัวเนาะ ก็สิมีตัวแรกเนาะก็สิเป็น เลขเจ็ดเนาะเลขเจ็ดก็ได้เลขหนึ่งก็ได้นะครับก็น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดเจ็ดสาม หรือว่าสิเป็นหนึ่งหนึ่งสามก็ได้นะครับเนาะเพราะว่า เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะ นี่ก็เป็นเลขธูปเนาะของแม่ตะเคียนที่ได้เอาแนวทาง มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ ทำไมเบิดแล้วโอ้สาธุสาธุเด้อแม่ตะเคียนทองวัดนี้ ลูกมาขอโชคขอลาภก็ให้เขาปังๆลำๆรวยๆสุผู้สุคนนะครับ บัดนี้นะครับจะได้มาสรุปแนวทางนะครับจะได้ขอจากแม่ตะเคียนทองนะครับ ว่ามีตัวใดแน่นะครับ หลังจาก จุดธูปนะครับ จุดธูปกับจับลูกปิงปองนะครับให้น้องโฟมดเนาะมันจับ ลูกปิงปองให้นะครับก็จะมีหก หนึ่งห้านะครับสามตัวคือหกหนึ่งห้าส่วนสองตัวนะครับก็คือศูนย์หกนะครับ และสำหรับเลขธูปเนาะที่ว่าจุดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้ เจ็ดเจ็ดสามหรือว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามก็ได้นะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับไป อ่า แล้วแต่มักกันแล้วกันนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้เนาะจะได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่กันแล้วกันนะครับ ผมลำลำเรื่อยๆสุภูสุคนสวัสดีครับ